สวัสดีครับพบกับ OKD Network อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว Product ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi 6 นะครับ Router AX 1500 มาตรฐานใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบรนด์ Tenda นะครับในโมเดลนะครับรุ่น TX2 Pro นะครับ ตรงนี้ นี่คือชื่อโมเดลเขานะครับ อันนี้ก็รูปลักษณ์ตามที่เห็นเลยนะครับ จะเป็น เราเตอร์ที่ มี 5 เสานะครับ 5 เสาอากาศเป็น Wi-Fi 6 เราเตอร์ นะครับ ก็ อันนี้เป็น Wi-Fi 6 ที่ ราคาไม่แรงนะครับ แต่ต้องได้นะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากนะครับ ที่ผม test มา อันนี้รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้แพ็กเกจเรา ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้แกะกล่องตัวใหม่เลยนะครับ ของ Tenda ของทางศูนย์นะครับ ประกัน 5 ปี นะครับ ของทาง OKD Network ก็จะเป็นประกันศูนย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าหลายๆท่านก็ จะทราบกันดีนะครับ ถ้าใครเคยใช้บริการของทาง OKD Network นะครับ กล่องไว้ข้างๆนะครับ อันนี้เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีคู่มือนะครับ มาให้นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่า เปิดมาจะเป็นภาษาอื่น ภาษาจีน ภาษาอะไรไม่มีนะครับ ของทาง OKD Network จะเป็นของ Official นะครับ เท่านั้นนะครับ จะไม่มีของฮิวแน่นอนนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ที่ให้มาก็จะเป็นอันนี้ หม้อแปลงอะแดปเตอร์เดี๋ยวดูซิไฟมัน กี่โวลต์นะครับ หม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ปลั๊กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟนะครับก็จะเป็น 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แจ็คก็ผมดูคร่าวๆก็น่าจะเป็น 3.5 มิลนะครับ มาตรฐานนะครับ ตัวเราเตอร์นะครับเดี๋ยวสายแลนก่อนโอ้สายแลนแถมเป็นแบบแบนให้ด้วยนะครับ อันนี้ดูดีมากนะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ อยู่ในห่อพลาสติก นะครับ ในรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ 5 เสาอากาศ นะครับ ตั้งขึ้นมา หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนแบทแมนเลยนะ ค้างคาวตัวสีดำนะครับ อันนี้ด้านหน้าเขาก็จะมีโลโก้นะครับ มี ไฟแสดงสถานะนะครับ เท่าที่สังเกตก็คือจะมีแค่ ดวงเดียวนะครับ ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง interface ด้านหลังนะครับ ก็ จะมีพอร์ตที่เป็น Ethernet LAN นะครับ ให้ 3 ช่องเป็นจิกะบิตทั้งหมดนะครับ เป็น 10 ร้อยต่อพันทั้ง 3 พอร์ต แล้วก็ช่องสีน้ำเงินจะเป็น WAN นะครับ ก็ เป็นจิกะบิตเช่นกันนะครับ ปุ่ม Reset คืนค่าโรงงานนะครับ แล้วก็ power socket สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ เมื่อสักครู่นี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังๆก็ออกแบบมาเป็นประมาณนี้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านใต้เครื่องนะครับ ก็จะมี ชื่อ password ชื่อ Wi-Fi เริ่มต้นนะครับ มาให้มี MAC address มี serial number เป็นค่าบอก IP ในการเข้าไปตั้งค่านะครับ โมเดล ด้านล่างก็สังเกตว่าจะมีรูระบายอากาศเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ TENDA TX2 Pro ตัวนี้นะครับก็จะรองรับโหมดการทำงานทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ก็คือจะเป็น Router Mode นะครับ มี Access Point Mode นะครับ แล้วก็จะมีโหมด Repeat นะครับ Repeater Repeater ก็คือ รับแล้วปล่อยต่อนะครับ ก็คือไปรับสัญญาณจากที่อื่นแล้วก็ปล่อยต่อ นะครับ ส่วนในส่วนของ Router Mode กับ Access Point Mode อันนั้นคือจะต้องเอา LAN นะครับเข้ามาที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับจากเราเตอร์ของผู้บริการอะไรพวกนี้มาเสียบเข้าช่องจะ LAN หรือจะ WAN ก็เสียบได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ setting นะครับด้านในด้วย เดี๋ยวเราจะมา test speed กันนะครับ อันนี้ก็ เป็นจุด โฟกัสหลักนะครับ เดี๋ยวมาดู speed กันนะครับว่าเขา test ได้เท่าไหร่นะครับในราคา ระดับนี้นะครับราคาผมจะมีแปะไว้ในโพสต์นะครับลองดูกันได้ เดี๋ยวเรามา test speed กันครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเสียบ power นะครับของตัว TENDA TX2 Pro เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการเสียบสายแลนที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเข้าช่อง WAN สีน้ำเงินนะครับ เสียบ power เรียบร้อยไฟเข้าปกตินะครับ อันนี้ผมจะทำในส่วน โหมด router mode นะครับ ก็เป็นโหมด default นะครับ เสียบไปเสร็จแล้วเนี่ยไฟ status ด้านหน้านะครับ เวลาที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันจะเขียว นะครับ อันนี้คือในโหมดที่เป็น router mode นะครับ default นะครับ ถ้าไม่มีเน็ตเขาจะเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอินเทอร์เน็ตสายแลนที่เข้ามาอาจจะมีปัญหานะครับ หรือว่า เราเตอร์ที่ ตัวแรกที่เสียบมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือ status แบบนี้คือพร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับ อันนี้โฟกัส ของ เราเตอร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะ Wi-Fi นะครับของผมก็จะ เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ผมเซตไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น2ชื่อนี้นะครับ TENDA TX2 Pro นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 คลื่นนะครับ ตัวนี้จะปล่อยได้ทั้ง 2.4 แล้วก็5 GHz นะครับ ผมเลือกต่อที่ 5 นะครับ เพื่อความเร็วที่สูงกว่านะครับ 5 GHz bandwidth เขาจะกว้างกว่าอยู่แล้วนะครับนี่ connect เรียบร้อยนะครับ มาดู link speed นิดนึงนะครับวิ่งที่ 1.2 เลย อันนี้เป็น โทรศัพท์ รุ่นที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากนักนะครับ แต่ว่ารองรับ Wi-Fi 6 นะครับ เวลา connect แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี เลข 6 ตัวเล็กๆ ตรงนี้ ข้างๆ เครื่องหมายสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ test speed กันซะ ดูว่าวิ่งเท่าไหร่ นะฮะ ก็ขึ้นไปประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตัวนี้ test speed เนี่ยปัจจัยมันก็มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งเรื่องของช่วงเวลาในการ test นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์เองที่เราเลือกนะครับ แล้วก็เขตพื้นที่การใช้งานนะครับ อันนี้แพ็กเกจผมวิ่ง 1,000/500 นะครับ ดูมันวิ่งนะครับ ซัดเข้าไป 700 กว่าๆนะครับ อัปโหลดก็เต็ม steam เลยนะครับ คุ้มค่านะครับกับราคาประมาณนี้ แล้วก็ รองรับความเร็วได้ขนาดนี้นะครับ ในส่วนของ user ที่รองรับนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่ จำนวนอุปกรณ์ที่รองรับ ได้สูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 20 นะครับ ถึง 30 client นะครับ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเราเตอร์ Wi-Fi 6 นะครับ ที่ราคาไม่แรงแล้วก็ อาจจะใช้งานภายใน บ้านในองค์กรเล็กๆนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ที่เป็นลักษณะ หอพักหรือว่าสถานที่ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเนี่ย test speed 3รอบ 4 รอบเนี่ยก็ วิ่งประมาณเดิมเลยนะครับ ดูนะครับต่อกับอะไรอยู่ ยังต่ออยู่ที่ TENDA TX2 Pro นะครับ เนี่ย speed ขนาดนี้ผมว่าจับต้องได้สบายๆเลย นะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถ ทักไลน์นะครับ Line @OKD Network หรือว่าทักมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ inbox เข้ามานะครับ ทางเราก็จะมี บริการนะครับในการตั้งค่า ให้กับลูกค้าไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ จริงๆมันตั้งค่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าใครเอาส่วนลดเร็วนะครับ ก็ให้ทาง OKD Network เนี่ยจัดการให้ไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไปถึงลูกค้าก็ เสียบสายใช้งานได้ทันทีนะครับ ติดอะไรก็แจ้งมาทางไลน์หรือว่าทาง Inbox ในเพจได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอันนี้ TENDA TX2 Pro นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ หน้าตากล่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับโอเค ฝากไว้ครับผม